ถึงผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อหนูทดลองของเครื่องมือสื่อสารทางราชการ V2K หรือ Voice to Skill Scout อะไรสักอย่างนะครับคือผมก็เป็นเหยื่อในนั้น และทีนี้ว่าบังเอิญที่ผมโดนนี่คือผมถูกเจตนาบังเอิญผมไปรู้ว่าคลื่นสัญญาณตัวนี้ถูกนำออกมาใช้โดยมิชอบโดยข้าราชการฐานสื่อสาร ซึ่งชื่อ ชัยชาญแป้นทอง แล้วก็ เดี๋ยวผมเชื่อมโยงให้นะครับ คือทหารสื่อสารไม่ทราบว่าสังกัดหน่วยงานแต่ชื่อชัยชาญแป้นทองแน่นอนทีนี้ ถูกนำออกมาใช้โดยไม่รับอนุญาตคือจุดประสงค์เขาคือ นำมาแฮกกล้องมือถือแฮกมือถือประชาชนเนี่ยเพื่อสื่อลามกอนาจาร คือได้ภาพเลือนลาง หรือว่า คลิปเสียง จะนำไปแบล็กเมล์ผู้เสียหายผู้หญิงนะครับแล้วก็นำไปทำสื่อลามกอนาจารขายต่างประเทศเว็บไซต์ต่างๆ ทีนี้ผมบังเอิญไปทราบผมก็เลยถูกเจตนาใส่ผมโดนประมาณ3 ปี ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ ผมถูกคลื่นเสียงนี้ไล่ล่าซึ่งละเมิดสิทธิส่วนบุคคล แล้วก็ผมรู้จักชื่อรู้จักเบอร์และรู้จักหลายๆคือผมมีหลักฐานเอาผิดได้นะครับแล้วตอนนี้ว่าผู้บัญชาการตำรวจชาติ ผู้อำนวยการกสทช.หรือว่าเลขาสำนักงานกสทช.แล้วแต่ที่มีปัญหาเรื่องนี้คือ คลื่นความถี่นี้เท่านั้นคลื่นความถี่ต่ำตัวนี้นะ คือใช้แทรกแซงทุกระบบหน่วยงานความมั่นคงของประเทศชาติได้ ผม ขออนุญาตอธิบายคร่าวๆสั้นๆเลยคือ คลื่นสัญญาณตัวนี้เครื่องสแกนความรู้สึกนะที่ผมพอจะได้ยินนะจากทหารสื่อสาร ถูกใช้นำมาเพื่อแฮกกล้องมือถือประชาชนสื่อลามกอนาจารแล้ว ใช้แทรกแซงทุกเพจความมั่นคงของประเทศชาติคือเพจกองปราบปทอ.สื่อสารเทคโนโลยี แทบจะทุกเพจเลย คือวิธีการทำการใช้ของเขาคือไอ้เครื่องมือสื่อสารตัวนี้ มีตัวรับส่งสัญญาณ ตัวรับส่งสัญญาณหมายความว่าสมมุติว่ามือถือผมถูกแฮ็ก เขาจะเอาตัวรับสัญญาณดาวเทียมนั้นลงที่มือถือผมแล้วก็ใช้ตัวส่งสัญญาณควบคู่กันมาซึ่งน่าจะอยู่ในเครื่องสแกนความรู้สึกผมคิดว่านะเป็นเครื่องจับเท็จอย่างบ้านๆเราเนี่ย แล้วทีนี้ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้คือ หลายเพจหน่วยงานความมั่นคงนี่ไม่เคยลบเพื่อนไม่เคยบล็อก ผู้เสียหายคือประมาณว่าแจ้งเบาะแสร้องเรียน แล้วทีนี้ ขั้นตอนทำของเขานี่คือมีคอมตั้งโต๊ะตัวหนึ่งแผ่นดิสเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถตรวจสอบจากหน่วยงานที่รับผิดชอบได้เพราะว่าเขาไม่ได้ทดลองใช้ ไม่ใช่ว่าใช้ที่ตามคนร้าย แล้วทีนี้ คอมตั้งโต๊ะคือใส่แผ่นดิสเข้าไปแล้วก็เข้าโปรแกรมไปอย่างแรกคือแฮกข้อมูลทะเบียนราษฎร์ได้สบายเลย ถามวิธีการใช้ก็คือ ตัวรับสมมติว่าอย่างเพจกองปราบเนี้ยใช้คอมพิวเตอร์ ตัวรับสัญญาณเขาจะวิ่งไปตามสายแลนเนี่ยสายไฟไปจนถึงที่เลย แล้วใช้ตัวส่งสัญญาณที่ควบคู่มากับเครื่องมือชนิดนี้ แคปภาพหน้าจอขึ้นมา แล้วก็ใช้ ยังไงผมไม่เข้าใจคือใช้ดาวเทียมของทางราชการเนี่ยนะของประชาชนเนี่ยคือ ที่มียังไงที่มีค่าความแรงมากกว่า แล้วก็ดึงภาพมาพอดึงภาพมาเสร็จปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นภาพหน้าไหนหน้าจอหลักหรือว่า Messenger หรืออะไรก็แล้วแต่พอดึงมาเสร็จปุ๊บ ไอ้ดาวเทียมสัญญาณที่มันแรงกว่าเนี่ยเขาก็มาแทรกแซงแล้วเอาใช้เล่นได้เลยไม่จำเป็นต้องมีรหัสไม่ต้องอะไรเลยเพราะฉะนั้นคือเขาจะรู้หมดเลยว่าอีเมลอะไรอะไรปุ๊บปุ๊บ ผมมีหลักฐานทั้งหมด ซึ่ง ที่เป็นภัยร้ายแรงที่สุดในประเทศชาติคือสายด่วน191เขาสามารถตัดได้ใช้วิธีการเดียวกันคือ ตัวรับสัญญาณไปทั่วอยู่แล้วเพราะมีสายแลนตั้งแต่สายคอมเขาแล้ว แล้วก็ ใช้ตัวส่งสัญญาณเนี่ย โอนสายได้ของ191นะตัดสาย191ได้ซึ่ง สายด่วนประชาชนนี่ ถ้าหลุดลงไปประชาชนรู้นี่แย่เลยครับ เพราะทุกอย่างจะขาดความมั่นใจถ้าเกิดยุ่งเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศชาติเนี่ยเกี่ยวกับการเมืองประเทศชาติชิบหายเลยครับ ที่ผมนะผมชื่อธนพัฒน์มาแก้วนะครับ ที่ผมกล่าวอ้างนี่คือเพจกองปราบถูกแฮกปตอถูกแฮก แล้วก็มีผู้เสียหายอีกหลายคนผมรู้หมด ผมโดนมานานแล้วผมก็ติดต่อเรื่องราวได้ตลอด เดี๋ยวผมขออนุญาตเชื่อมโยงเรื่องสื่อลามกอนาจารนิดนึงนะครับผู้หญิงชื่อพิมนิพาทองสกุลสามารถเชื่อมโยงได้แล้วก็เบอร์โทรขออนุญาตนะครับ 0899087349 คือ เบอร์โทรนี้คือโทรข่มขู่ผมไม่ให้ออกไปไหนโดยที่โทรเข้าหาเบอร์แม่ผมซึ่งเบอร์นี้ผมไม่ทราบว่าเป็นเครือข่ายแล้วจะใช้สัญญาณโทรศัพท์ของทางราชการแน่นอน ถามว่าทางกสทช.ผู้บัญชาการตำรวจชาติหรือหลายหน่วยงานที่ตามหาอยู่เนี่ยต้นสังกัดหาไม่เจอแผ่นดิสเท่านั้นแต่ผมไม่ทราบว่าแผ่นดิสเนี้ย ก๊อปปี้ออกไปได้หรือเปล่าถ้าก๊อปปี้ไปได้ประเทศชาติชิบหายแน่นอน นอกเหนือจากนั้นคือเว็บไซต์ ผมไม่ทราบเว็บไซต์นั้นหนังเอกเขาว่าแล้วก็ประเทศเฮเลนที่เขาส่งบีบบังคับผู้เสียหายไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดผู้เสียหายหรือว่า บันทึกเป็นภาพสื่อลามกอนาจารส่งขาย ซึ่งผู้หญิงชื่อพิมนิพาทองสกุล อดีตข้าราชการชื่อธงชัยธรรมรงค์ชายชาญธรรมรงค์ แล้วก็เบอร์ที่ผมกล่าวอ้างอีกเบอร์นึงก็คือ 089 8200389 สามารถเชื่อมโยงถึงสื่อลามกอนาจารได้ซึ่ง น่าจะเป็นเส้นทางการเดินเงินนะครับ ถึงจะกระบวนการนี้ได้ คือขออนุญาตครับคือไม่ต้องต่อติดมาที่ผมหลักฐานผมเพจกองปราบพตออะไรแล้วแต่หรือว่าหน่วยงาน191ถ้าผมไม่มีหลักฐานฟ้องผมได้เลย ผมมีหลักฐานที่จะยืนยันได้ว่า เพจถูกแฮ็ก191ถูกโอนสาย ผมยินดีถูกฟ้องเพื่อประเทศชาติเลยถ้าผมไม่มีหลักฐานจริงหรือผมพูดกล่าวอ้างในทางที่เสื่อมเสียของเพจหลายความมั่นคง แต่นี่คือมันเป็นหลักฐานเพราะผมไม่รู้จะส่งทางไหนแล้ว คือเครื่องมือสื่อสารเนี่ย Y2K หรืออะไร Voice to Skill เนี่ยมันคือมันอยู่ช่องหูเขาเอาตัวรับส่งสัญญาณเข้ามาในช่องหูเพราะฉะนั้น พวกผมนี่จะได้ยินหมดแต่บังเอิญผมสื่อสารได้ สื่อสารเลยคือเราคิดในใจ เราคิดในใจนี่คือเสียงที่ออกมาคือ ไม่จำเป็นต้องเสียงเราแต่มันเป็นถ้อยคำที่เราคิดที่เราพูด แต่ต้องเปิดขึ้นเสียงดังๆคือถ้าเราได้ยินขึ้นเสียงเราสามารถโต้ตอบได้เลยผมโดนมานานแล้วมันเป็นความมั่นคงของประเทศชาติเลยว่า หน่วยงานกลาโหมหลุดออกมาได้ยังไงและเนี่ยเขาจะประมูลดาวเทียมใหม่ คือในวันที่10ถ้าเรื่องนี้หลุดออกไปถึงเครือข่ายยักษ์ใหญ่อย่าง True Move AIS หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ชิบหายไม่งั้นเขาจะขาดความมั่นใจในกสทช.เลยว่าไปแทรกแซงเขาหรือเปล่า ซึ่งคลิปนี้ผม มีหลักฐานเอาผิดเมื่อวานก่อนกสทช.โทรมาหาผมขอเลื่อน ตรวจรังสีปรมาณู คือติดโควิด ข้ามจังหวัดยากผมก็ Gmail ไปตอบเขาว่าก็เลื่อนก็คือเลื่อนนะครับ ก็ ผมนี่มันเป็นหลักฐานชิ้นสุดท้ายนะครับที่ผมพอจะส่งได้แค่ทางอีเมล ทาง Messenger Line อะไรแล้วแต่แม้กระทั่งผู้อำนวยการ DSI ก็ถูกแฮกครับ ผมมีหลักฐานหมดไม่ว่าจะเป็นไลน์ที่ผมส่งไปอ่านแล้วแต่ว่าขึ้นที่หน้าจอผู้ร้ายทั้งนั้นเลย หลักฐานมีหมดถ้าต้องการหลักฐานติดต่อทาง Gmail ผมเท่านั้นเพราะว่าผมจะส่งไปทาง Gmail เท่านั้นครับ ขอบคุณครับ